สวัสดีครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ วันนี้ สอบถามกันมาเยอะมากนะครับหมึกแท้ๆ EPSON เป็นยังไงมีขายไหมมีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรพร้อมเพย์ไลน์นะครับค้นจากเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เบอร์ผมนะ สีละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าของก๊อปเนี่ยเขาไม่ทำกล่องหรือว่าลงทุนทำโลโก้มาอย่างนี้นะครับ อยู่ในกล่องแพ็กเกจเรียบร้อย วันเดือนปีที่ผลิต ดูตรงนี้นะครับ หมดอายุ สองพันยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาดูสีไหนก็ได้นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยรถก็เสียงดังมากนะครับ วันนี้ วันนี้เสียงดังจริงๆ ดูนะครับ เนี่ย วันเดือนปีพี่ผลิตชัดเจนนะครับ ครบกล่องยังไม่แกะซีลนะครับ ยังไม่แกะ เนี่ย ใครที่สั่งก่อนเที่ยงโอนก่อนเที่ยงนะครับ ส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับ สามารถเติม สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ ผมจะเรียกว่า EPSON Gen หนึ่งกันละกัน เพราะว่าเป็น สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี Gen สอง สามสองหนึ่งศูนย์ สามสองห้าศูนย์ ตระกูลนี้เติมได้หมดนะครับ ใครสนใจ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สาม สี่ เก้า สาม สี่ ค้นจากไลน์ก็ค้นจากเบอร์โทรได้เลยนะครับไลน์ค้นจากเบอร์โทรได้เลย พร้อมเพย์เบอร์นี้โทรเบอร์นี้นะครับ ใครที่สั่งซื้อสีสีส่งให้ฟรีนะครับ ต่ำกว่านั้นค่าส่ง สามสิบ บาทนะครับผมส่ง เจ ที ให้ นะครับอ่ะลองดูอีกสีหนึ่งก็แล้วกันล็อตนี้จะผลิต เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะหมด สองพันยี่สิบหก นะครับ โลโก้ ชัดเจนยังไม่แกะ นะครับ ใครสนใจ หรือว่าซื้อใกล้บ้าน มีขายแบบนี้ก็จัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม